ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ทองจันทร์ก็ เดินทางไปทำงานคือเก่าครับเพื่อนๆ เดินทางไปโรงเรียนเหมือนเดิมเด้อเพื่อนๆเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปทองจันทร์ ก็สิเบิ่งวิวต้นข้าวข้างทางเนาะครับเพื่อนๆเนาะ มา
พ่อใหญ่ลงคลิป
นี่เด็กกำลังลง บ่เป็นหยัง แต่ติดตามพ่อใหญ่อีกอยู่บ่
ติดอยู่
บ่ เบิ่งให้พ่อใหญ่หน่อยเด้อ นี่บ่บักละ เดี๋ยว พ่อใหญ่สิมีรางวัลให้อยู่ รางวัลคนดีเด่น นักเรียนดีเด่นในโรงเรียนบันเตยครับผม เพิ่นทำความสะอาดซอยดีดีครับ นักเรียนผู้นี้ เห็นพ่อใหญ่ลอย ทำความสะอาดฝ่าเขามาจับไม้กวาดกวาดซอย ดูเด็กน้อยเนี่ยนี่ ผมสนับสนุนครับผม บ่เล่นโทรศัพท์นำ ก็บอกเพิ่น เมื่อเฮือนเมื่อซ่านก็เฮ็ดซอยแม่ซอยพ่อบอกเพิ่น นะครับเนาะเอามื้อนี้ก็ทองจันทร์ก็ เล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะครับเนาะ ก็ให้เบิ่งวิวต้นเขาไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆวิวต้นเขา สองข้างทาง มื้อนี้แดดแจ่มครับ ก้อนเมฆบ่มีเลยมื้อนี้ ยามเช้า แดดแจ่มจริงๆเลย สงสัยมื้อนี้สิฮ้อนเบิดมื้อฮอดค่ำแท้นะมื้อนี้ <laughs> เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนนะครับเด้อ เพื่อนๆทองจันทร์ทุกคน ที่เข้ามาหา เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปให้ทองจันทร์เนาะครับเนาะ
บ๊ายบาย
ค่ะ เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปให้ทองจันทร์ขอขอบบุญ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาบ่ทันได้กดติดตามบ่ทันได้กดกระดิ่งก็กดให้ทองจันทร์หน่อยเด้อครับเด้อ ทองจันทร์ก็สิไปหากดให้หมู่คือกันล่ะ จั่งใดก็ขอฝากนะครับผม เป็นเพื่อนเป็นหมู่กันแล้วก็อย่าหลงอย่าลืมกันเด้อครับเด้อ ครับเขางานโอ้ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆเขางาน แจ่มเลย เพิ่นสิซัดถอกดิ เนาะ ซัดถอกกันละเขาสูงขึ้นละ งามครับเพื่อนๆงาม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  งามอีหลีเขางามอีหลี ไปครับมันสิสวยเขางาน ทองจันทร์ต้องเข้างานโมงครึ่งนะครับออก4 โมงครึ่ง ทุกมื้อจันทร์ถึงศุกร์เนาะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์หยุดครับเพื่อนๆ ไปเบิ่งวิวเขาเนาะครับเนาะ เบิ่งต้นเขางามๆข้างทาง เบิ่งเขางามๆสวยๆข้างทาง วางนี้มัน หญ้ามันสูงกว่าเขา <laughs> เอาออกมาเบิ่งทางเนาะครับเนาะ หันกล้องออกมา เพราะว่ามัน มีแต่หญ้าครับ เขาบ่มี มีแต่หญ้าข้าวไม่มี โอ้วัยรุ่นจะมาขี่รถแห้งเว้ย <laughs> วัยรุ่นขี่รถแรงนะครับเนาะรถเขามันแรง รถเขาแล่น120นะครับ
ยังไม่กินข้าว
บ่มี รถวัยรุ่นแล่น120ครับรถทองจันทร์แล่น แค่หานะครับ <laughs> เพราะว่าทองจันทร์เป็นรถเข็นรถโยก ไปแห้งคือเขาบ่ได้ครับผม <coughs> ไปแรงเหมือนเขาไม่ได้ เราก็ไปช้าๆ ช้าๆปลอดภัยกว่าเนาะครับเนาะ ช้าปลอดภัยถึงบ้าน เบิ่งวิวข้างๆนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคน ลงข่อยแล้วเพื่อนๆบ่ได้โยกครับ มันลงข่อยมันแล่นลงเองมัน ลงมอแล้ว ทองจันทร์บ่ได้โยกเลย มันแล่นไปเองมัน ไปฮอดมื้อนี้ทองจันทร์ก็สิได้เฮ็ดงาน ประจำ คือเก่าครับ ให้อาหารไก่ ทำความสะอาดเล้าไก่ครับเพื่อนๆ ว่าล่ะครับเพื่อนๆเอ้ย ชีวิตคนเฮาเกิดมาต้องสู้ครับผม สู้ กับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับ เพื่อให้มันผ่านไปด้วยดี <laughs> สู้ไปเด้อเพื่อนๆเด้อ อย่าท้ออย่าถอย กับวันของเฮาวันนี้ เฮาก็เฮ็ดให้มันดีเนาะครับเนาะ บ่แม่นเฮ็ดแต่มื้อนี้เด้ครับ เฮ็ดดี มื้อต่อๆไปเฮาก็เฮ็ด ให้มันดี ไปเรื่อยๆครับเฮ็ดให้ดีไปเรื่อยๆและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิดีขึ้นเนาะครับเนาะ เราจะไป ขี้ขลาดอย่าไป ท้อแท้อย่าท้อแท้อย่าขี้ขลาดเนาะครับเนาะ คันเราท้อแท้ กับขี้คร้านเฮ็ดขี้คร้านทำนี่มันก็ บ่มีหยังสิดีขึ้นแล้วครับผม เราต้องเฮ็ดให้มันดีซุมื้อ ทำให้ดีทุกวัน แล้วอะไรๆจะดีขึ้นครับผม บ่ว่าทำกับผู้อื่นทำกับเจ้าของครับ คือทำให้มันดีทุกมื้อ ทำให้มันดีทุกวัน จั่งใดมันก็บ่เกินความพยายามของเราหรอกครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็ยังบอกอีกเลยครับเพื่อนๆ เพิ่นบอกไว้ว่า ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เนาะครับเฮ็ดซุมื้อเฮาก็ได้ซุมื้อ เพิ่นสิบอกไว้แนวนั้นเนาะครับเนาะ คันเฮาเซาเฮ็ดมื้อใดเฮาก็เซาได้ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดทุกมื้อเฮาก็ได้ทุกมื้อ เนาะครับ ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน นี่คือคำโบราณเพิ่นเว้าไว้เนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเชื่อโบราณเนี่ยมันสิดีครับผม ตอนนี้ผมก็มาฮอดหน้าโรงเรียนแล้วครับ มาถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
ก็คือกันแหละ อีกตัวหนึ่งแม่ มันต้องเป็น
บ่พวก
ของ
แต่อันนี้มันหลุดแล้วบ่แม่นบ่
โอ้เลยน้ำก็เก็บอะไรหมด อย่างไร อย่างเราของมันเนี่ย เนี่ยสักบ่อยเขาน่ะ เขาไปเดินซักว่าเขาเอิญตั้มหมอย
ครับผมก็เข้ามาฮอดโรงเรียนเนาะครับเนาะ ผมเข้ามาในโรงเรียนแล้ว ครับ นะครับ ผมก็เข้ามาในโรงเรียนแล้วครับผม ความสะอาดก็ยังคงเหลืออยู่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ คุณครูได้หยังกับข้าวเช้ามื้อเช้า
อันกาแฟกับขนมปังค่ะ
บ่
ง่าย
ครับผม
ๆออกจากบ้านจะโมงเหรอพ่อ
โมงหนึ่ง
เร็วเติบเนาะ
ครับ <laughs> ครับทางเข้าไปเล้าไก่ ทางเข้าไปเล้าไก่ก็บ่ดีครับเพื่อนๆเป็นทาง ลูกรัง บ่แม่นทางคอนกรีตเวลาฝนตกมาก็โลมครับ ทองจันทร์ก็เข้ามายากแน่ครับมันโลม ก็อดเอาครับ สู้ต่อไป ทองจันทร์ใจทองจันทร์นี่ บ่ได้ ย่อท้อบ่ได้ท้อแท้แล้วก็บ่ถอยครับสู้ต่อไปครับผม นี่นะครับทางเข้าไปเล้าไก่ ทางทองจันทร์เข้าไปทำงานเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับ เวลาฝนตก ก็ออกไปยากแน่ครับ มันโลม ก็ถือว่า ลำบากพอสมควรอยู่ครับผม แต่ทองจันทร์ก็บ่ลำบากครับ เพราะว่าชีวิตคนเราเกิดมาต้องต่อสู้ กับความเป็นไปของตัวเอง สภาพร่างกายของเจ้าของ เราก็ต้องรับให้มันได้เนาะครับเนาะ ปรับตัวปรับ วิธีทำ ปรับวิธีการ ที่เราจะเฮ็ดจะทำเนาะครับเพื่อนๆ เพื่อ ให้เรา ประคองตนเอง ให้มันไปได้ตลอดครับ <laughs> มาฮอดเล้าไก่แล้วนะครับเนาะ เล้าไก่เนาะครับ เพื่อนๆผู้ใดเข้ามาก็ฝากกันเด้อครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ทองจันทร์แหน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทองจันทร์เนาะครับเนาะ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับผม